นี่คุณผู้ชมมันหยดแบบนี้นะนี่เห็นไหม นี่เราปิดก๊อกแล้วนะนี่ถ้าถ้าเราเปิดก๊อกมันจะไหลเยอะนะ นี่นะ นี่ไหลไหลเยอะอย่างเงี้ยเปิดก๊อกนะฮะแต่เราปิดนะ ปิดแล้วนะ ปิดแล้วไหลไหม ปิดแล้วก็ยังไหลอยู่นะเนี่ยไหลออกตรงนี้เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมนี่ไหลเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นมันไหลไหม อ่าแบบนี้ก็ต้อง แก้ไขอย่างไรนะคุณผู้ชมอ่าเรามาดูกันเลยครับ
รู้
นี่
รู้
ที่เราจะซ่อมมันตัวนี้นะคุณผู้ชมจะอยู่ข้างในเนี่ยนี่มันจะไม่ลูกยางอะนะ เขาเรียกอะไรนะ เรียกซินเนาะปเกณฑ์ว่าไม่ใช่เนาะมันเป็นไอ้ยางยางนะเนี่ย เรียกเรียกซินนะ โอ้ผมก็ เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อน มาต่อคลิปกันคุณผู้ชม เราถอดตรงนี้นะ นั่นแหละเราจะซ่อม ข้างในครับมันรั่ว เราก็ซื้ออะไรมาจาก Lazada นะมันขายเป็นสิบนะ อันละตกลงอันละก็ สิบอันก็สามร้อยบาทนะคุณผู้ชมเนี่ยนี่นะนี่นี่ตัวนี้นะนี่ นี่หน้าตาแบบนี้นะ นี่นะครับ ถ้าไปเปลี่ยนร้านเขาก็เอาห้าสิบบาทนะคุณผู้ชม น็อตเบอร์เล็กนะคุณผู้ชมผมกลัวมันหล่นนะ <coughs> เดี๋ยวเราใส่ก็ใส่แบบนี้นะคุณผู้ชม ตอนเราประกอบนะครับอย่าหลงทางนะครับ ถ้าหลงทางแล้วก็ประกอบมันจะรั่วนะ อึ๊บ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 นี่ แล้วก็ถอดออกแบบนี้นะอ่านี่คุณผู้ชมนี่ถอดแบบนี้นะนี่เนี่ย แบบนี้ เสร็จแล้วก็มาดูลูกยาง ลูกยางตัวนี้นะนี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่เห็นไหม มันรั่วตรงนี้ลูกยางตรงนี้นะเออ ตรงนี้แหละถ้าถามมันรั่วยังไงเดี๋ยวมาดูดูหน้าตามันรั่วนะ มันรั่วยังไงเนี่ย ดูเหมือนจะดูดูดีนะแต่มันรั่วนะท่านผู้ชมมันดูเหมือนจะดูดีนะเนี่ยเห็นไหม
แข็ง
เออ นี่มันอ่ามันรั่วมันเนี่ยเห็นไหมครับคุณผู้ชม ที่มันรั่วนะสาเหตุมันแตกแบบนี้เห็นไหมแม่คุณผู้ชมเห็นไหมมันแตกไหมเนี่ยเห็นไหม นี่คุณผู้ชมแบบมันแตกแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ดูแล้วมันเหมือนจะไม่ไม่มีอะไรนะเออมันแตกแบบนี้นะเห็นไหม นี่แตกแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่เอาออกไป เสร็จแล้วเราก็ดูครับมันมีปุ่มนะ เอาออกปั๊บมันจะมีปุ่มนะ นี่ปุ่มตรงนี้นะ สามปุ่มนะคุณผู้ชมนี่ ปุ่มไหนเบอร์ใหญ่เอาใส่ข้างในข้างล่างก็ได้นะ นี่ปุ่มนี้มันเลอะเบอร์ใหญ่ใส่ตรงนี้ เฮ้ยผมมองไม่เห็นแล้วนี่ เออใส่ตรงนี้ปุ่มแบบนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออมันมีปุ่มล็อกตรงนี้ เบอร์ใหญ่ๆปุ่มเบอร์ใหญ่ๆ หมุนตัวนี้ให้มันดีๆ เอาละทีนี้นะเราก็จะวางลงไป ประกอบท่าทางแบบนี้แหละเออ นี่ผู้ชม ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่ขันน็อตให้ไปหนึ่งตัวก่อน แล้วก็ ขันตัวแรกก่อนอ่า ขันเข้าไปเล็กน้อยก่อนนะ อย่าให้มันหลุดหายเรา อ่า ขันเข้าไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งพอ เสร็จแล้วก็ มาขันตัวที่สอง เออในขันตัวที่สอง นี่วางแบบนี้คุณผู้ชมดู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 อันนี้ของมันเล็กนิดเดียวนะ ของมันเล็กนิดเดียวนะ อุ๊บแม่ ไอ้เจ้าน็อตตัวนี้มัน ทำไมมันขันยากจังไง มันมีอะไรบางอย่างให้ขันยาก เดี๋ยวก่อน พอมันมองอยู่ในกล้องมันยาก เออ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้มันไม่ตรงอะทำไมมันเอียงเอียงอย่างนี้นะ นี่คุณผู้ชม น็อตมันขันไม่ตรงมันจะขันยากนะ เอาเข้าไปละ นี่คุณผู้ชม ของเล็กนิดเดียวนะกินเวลาไปห้านาทีแล้ว โอ้ยเมื่อยมือ แหม ไอ้น็อตมันก็ยาวเกิน แน่นละ แน่นละ เราก็บิดอันนี้ดู ได้ไหม ขันได้ไหม นี่ปิดอย่างนี้ได้ไหมเออปิดอย่างนี้ทดสอบดู ทดสอบดู เสร็จแล้วก็ ปิดแล้วก็ ทดสอบน้ำมันดูว่ามันลงไหม นี่ คุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราดูก่อน น้ำมันมันลงหรือเปล่า น้ำมันมันหลังอยู่ในถังนิดหน่อยนะนี่นี่อยู่ในนี่นะนิดหน่อย เสร็จแล้วก็แสดงว่ามันดีแล้วนะนี่มันไม่ลงแล้วเนี่ยนี่แต่ถ้าเราเปิดมันจะไหลไหมเราเปิดดู เปิด เปิดไหลไหมนี่คุณผู้ชมไหลเนี่ย ติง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 นี่คุณผู้ชมเห็นไหม ไหลแบบนี้นะถ้าเราปิดมันจะไหลไหม ปิดดู หยุดไหลแสดงว่าใช้ได้นะคุณผู้ชม <laughs> เกือบสิบนาที คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการซ่อม ปลั๊กเกน ไม่ใช่ปลั๊กเกนใช่นะ เขาเรียกว่าซินซินเนี่ยตัวนี้นะมันเสียนะ มันก็เสียได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมันรั่วนะ หมดสภาพ